ร้อยแปด
ยังไงเล่าสิ
เมาส์ว่านางเอกเอวบาง
ค่ะ
นางแบบนมโตโกงเงินสี่ล้านว่ะ
อืม
โดยการใบ้ว่า
หรอ
เมื่อมีนางแบบนมโตอักษรย่อมอม้า
ค่ะ
อืม
ชวนนางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ ลงทุนทำธุรกิจเสริมความงามแน่นอนตอนลงทุนทำธุรกิจก็วาดฝันฮะวาดฝันไว้อย่างสวยงามด้วยกลิ่นหอมของกำไรก้อนโต ทำให้นางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ คนนี้เคลิ้ม หวังว่าธุรกิจเนี่ยจะเป็นแหล่งรายได้เอาไว้ใช้ในยามแก่ยามเฒ่าพวกเราเป็นดาราเราต้องคิดกันอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมใช่
เออ
ตอนแก่ตอนเฒ่าเราจะเอาเงินที่ไหนใช้กัน
ถูก
เออ
นะครับถึงขั้นทุ่มเงินเนี่ยสุดตัวแล้วเก็บเงินสะสมมามีเงินเก็บอยู่สี่ล้าน
อืม
ไปร่วม กับนางแบบนมโตอีกสี่ล้านบาทเป็น แปดล้านบาท
แปดล้านบาท
แต่ว่าด้วยเรื่องของการทำธุรกิจแล้วธุรกิจเจ๊งถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือนางแบบนมโตเริ่มเอาเครื่องไม้เครื่องมือในคลินิกไปขาย
อืม
เออ
แสดงว่าเปิดได้จริงๆ
เปิดคลินิกได้
อืม
เปิดจริงๆโดยที่ไม่ได้บอกนางเอกสักคำเพิ่งมาบอกว่าขายได้ทั้งหมดสี่แสนบาทอีด้า
จริงๆจะเอาไปขาย เครื่องเป็นล้านขายได้สี่แสน
มันก็เป็นไปไม่ได้นะถ้าเครื่องแบบ แสดงว่าเขาเปิดอ่ะเป็นคลินิกเสริมความงามเลยนะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
นางเอกไม่เคยเห็นตัวเลขแล้วก็เอกสารใดๆทั้งสิ้นนางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ เนี่ยถึงกับงงหนักมากผิดหวังจนต้องกินน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในแต่ที่พีคไปกว่านั้นคือเมื่อพนักงานในร้านเนี่ยทนเห็นนางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ โดนหลอกไม่ไหวแอบเอาเรื่องไปฟ้องว่าตอนลูกค้าจ่ายตังค์นางแบบเนี่ยก็จะงุบยิบใส่กระเป๋าตัวเองหน้าตาเฉยเลย
เออ
ซึ่งนางบอกว่าจึงตัดสินใจปรึกษาทนายหนุ่มก็คือน่าจะเป็นทนายเจมส์แห่ง
อืม
อืม
วงการบันเทิงเตรียมฟ้องร้องนะครับซึ่งคนที่อ่านข่าวนี้แล้วก็เหมือนกับเฉลยแล้วว่าเป็นใครฮะ
คุณพจน์อานนท์
อ๋อคุณพจน์อานนท์
ไม่พี่พศแล้วก็พี่เอิร์กเขา
ก็คุณเออคุณพจน์เขาอ่านใน
เขาเฉลย
เขาอ่านเขาเฉลยไปแล
รายการเขาอ่านในรายการบันเทิงร้อยแป้ดเขาไง
ว เอ
เขาใบ้ไง
อ เขาบอกว่าเนี่ยระหว่างอ่าเขาอยู่ดีก็ร้องเพลงโอเคนะคะในรายการ
อ๋อแคทอิงเหรอ
เขาทำ
แคทอิงโดนเหรอ
เขาทำธุรกิจเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าพี่พศอ่ะเป็นคนร้อง
แคทอิงเหรอ
โดนโกงเหรอ
ก็ไม่รู้ว่านางทำธุรกิจอะไรบ้างไง
เขาทำธุรกิจเหรอ แต่เธอ
นางส่งไลน์มาหาฉันอยู่ว่าแกฉันมีเรื่องจะเล่าให้เธอฟัง
อ่ะจริงหรือเปล่าไหน
อ้าว
นี่ไงแต่กูยังไม่
ดูซิ
อ่าไหนไหนแต่ยังไม่ได้ตอบ
ก็ยังไม่ได้ตอบเออ
เธอตอบไปตอนนี้เลยตอบไปตอนนี้เลยตอบตอนนี้เลยมด
อ่ะไหนดูซิ เออถามสิว่าโอเคนะคะไหม
เนี่ย
เธอตอบตอนนี้สิ
เออ
ว่างแล้วด้วยปรึกษาอ่ะ
อ่ะถามเลย
ยังไงเล่าสิ
ร่างถามสิว่าโอเคไหมโอเค
ยังไงเล่าสิ
อ่ะฉันพิมพ์ไปนะแค
ไหมอ่ะ
เออแคทยัง
ท
โอเคนะคะ
ไง
เธอโดนโกงเหรอ
เออตรงประเด็นเลย
เออ
อ่ะ
จริงไหม
จริงเปล่า
สี่ล้านเหรอ
เออฉันอ่านในเจ๊
เออสี่ล้านเหรอ
เออนะ
มอยอย่างงี้อ่ะ
อ่าในเจ๊มอย
แปดหรือ
ไม่ก็คือเขาลงทุนสี่อีกคนหนึ่งสี
แปดแปด คนละสี่ก็คือแปด่
ใครโกงแก
เออใครโกงเล่า
เออ
นี่
สิ
เออไหนตอบเลยสิอย่างงี้
เราสิ
เออ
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 สดสดในรายการ
เล่าสิเล่าสิ
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
เดี๋ยวนี้ทีวีมันไปถึงยุคนี้กันแล้วเหรอฮะ
เขียนไว้ด้วยเขียนไว้ด้วย
เออเออเออ
ก็นางยังไม่อ่านอีบ้า
เล่าสิ
โทรแม่กดโทรไลน์สิกดโทรไลน์ก่อน
ฮะ
แกโทรแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เขาเขาจะงงไหมล่ะ
เขาไม่งงหรอกนะเขาบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาก็คือเรื่องนี้แหละ
เนี่ยอะ
เออหรือจะให้คุณแม่ช่วยหาทนาย
เออแม่กดกดโทรไปก่อนไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกที
อ่ะโทรสิโทรสิ
เนี่ยอะ
อ่าลองกดสิลองกดสิ
อืมโทรสิโทรสิ
อ่าโทรโทรโทรสิ
โทรสิ
เออแม่เออเปิดฟังเสียงหน่อยฮัลโหล
เออ ไปเลย
อย่างงี้สิ
โอ้จริงเหรอ
โทรจริง
โทรสิ
รับมา
รับไหมอะนอนยังอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดวางอย่าเพิ่งกดวาง
แต่แต่มัน อ๋อแต่มันเป็นคนนอนเร็ว
เออนอนยังอะ
มันเป็นคนนอนเร็ว
ใช่
จริง
นอนยัง